ไม่ต้องเก่งกว่าใครหรอก แค่เป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตที่ธรรมดาก็พอ ไม่ต้องมีความรักที่ดีที่สุดหรอก แต่ควรรักคนที่อยู่ข้างๆให้มากเท่าที่เราจะทำได้ ไม่ต้องรวยที่สุดในโลกหรอก แค่มีเงินพอมีพอกิน พอเก็บพอใช้ได้ ไม่ต้องมีรถแรงๆ เพื่อให้คนอื่นอิจฉาหรอก แค่มีจุดหมายที่อยากไปและได้ไป ใช้ชีวิตกับมันก็พอ ไม่ต้องไปสนคำพูดของใครหรอก แค่รู้ว่ามันดีกับเรา ไม่ต้องทำให้คนอื่นเดือดร้อน ชีวิตมันไม่ต้องมีอะไรมากมาย แค่ทำสิ่งที่มีให้เต็มที่ แค่นั้นก็มีความสุขแล้ว ในวิกฤตย่อมมีโอกาส คนที่เคยพลาดจะได้เรียนรู้ได้ ชีวิตคนเรามีขึ้นมีลง และมันก็คงไม่ใช่เรื่องใหญ่ ถ้าเรารู้อย่างเข้าใจและปล่อยวาง ไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิต นี่คือเรื่องจริงที่ใครๆต้องยอมรับ ถ้าเราคิดว่ามันแน่นอน มันไม่เคยมีอะไรแน่นอนหรอกนะ ฉะนั้นอย่าไปคาดหวังกับอะไร เพียงแต่ชีวิตต้องมีเป้าหมาย และทำวันนี้ให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง ไม่รู้จักทนุถนอม เฝ้าภูเขาทองคำก็ไม่มีความสุข ไม่รู้จักใจกว้างให้อภัย เพื่อนมากแค่ไหนก็ต้องจากไป ไม่รู้จักสำนึกคุณเก่งแค่ไหนก็ยากจะประสบความสำเร็จ ไม่รู้จักลงมือทำฉลาดแค่ไหนก็ยากจะทำความฝันให้เป็นจริง ไม่รู้จักร่วมมือกันต่อสู้บุกบั่นแค่ไหนก็ยากจะได้ความสำเร็จใหญ่ ไม่รู้จักเก็บสะสมหาเงินแค่ไหนก็ยากที่จะกลายเป็นคนร่ำรวย ไม่รู้จักพอเพียงรวยแค่ไหนก็ยากที่จะมีความสุข ไม่รู้จักดูแลร่างกาย รักษาแค่ไหนก็ยากที่จะอายุยืนยาว ไม่รู้จักใช้ชีวิต มีชีวิตไปยิ่งนานวัน ก็ยิ่งไม่มีความหมาย บางช่วงเวลาของชีวิต ทุกอย่างมันช่างยากลำบาก เจอแต่สิ่งคาดเดาไม่ได้ เรารู้ว่ายาก รู้ว่าลำบาก ก็แค่ประคับประคองตัวเอง ระมัดระวังตั้งสติ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วสุดท้ายเราจะผ่านมันไปได้เอง การที่คนเรามีชีวิตอยู่โดยที่ไม่ต้องผ่านอุปสรรคใดๆเลย มีแต่จะทำให้เราอ่อนแอ ไม่แข็งแรง การต่อสู้อดทนดิ้นรน ฝ่าฟันอุปสรรคต่างหากล่ะ ที่เป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินชีวิต ซึ่งจะช่วยให้เรายืนหยัดได้อย่างแข็งแกร่ง จงภูมิใจกับการได้ต่อสู้ดิ้นรนเถอะ ถ้าเราเข้มแข็งอดทนได้มากพอ จุดหมายปลายทางแห่งชีวิตก็รอเราอยู่ข้างหน้าอย่างแน่นอน ขอขอบคุณบทความunknown เผยแพร่ TheBlackMan จาก Facebook ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ